สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อุ้ยทำไมตอนนี้ทางเดินมันเป็นอย่างนี้คะนี่ ลื่นยิ่งกว่าน้ำแข็งแล้วยังไงคะ จะไม่ลื่นนี่ แต่มันเป็นน้ำแข็งที่เป็นระยิบระยับเลยนะคะ โอ้ยตายค่ะ เห็นเอื้องเดินนี่จะไม่หัวเราะเยาะเอื้องเหรอคะเนี่ย เดินยากมากเลยโอ้ยนี่คือเผื่อเวลาแล้วนะคะเนี่ย เดินด้านหน้าอย่างเดียวค่ะ ต่อให้มีคนเดินสวนมาเอี้ยงก็ไม่สนนะคะ เขาก็เดินปกตินั่นแหละค่ะ แต่เอี้ยงเดินปกติไม่เป็น เพราะเอี้ยงกลัวลื่น <laughs> เดินปกติไม่ได้หรอกค่ะ อย่างนี้คนอื่นเขาก็ชิน เพราะเขามีการทรงตัวดี ใช่ไหมคะ อย่างที่พูดไป แต่เราไม่มีพื้นฐานการเล่นสเก็ตสกีน้ำแข็งมาก่อน พื้นฐานอย่างเดียวคือลื่นค่ะ โอ้ยจะไปยังไงคะนี่ โอ้ยลำบากมากเลยค่ะ ก็จะออกจากพ้นแค่หมู่บ้านตัวเองนี้ค่ะ สวยไหมคะ คือเขาระยิบระยับยิ่งกว่าอันนี้อีกนะคะ เป็นประกายเล่นแสงไฟเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ระยิบระยับมากเลย สวยๆนะคะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยโอ้ยเพิ่งออกมาพ้นค่ะ ดีนะคะ ที่เดินออกมาแล้วเจอเด็กน้อยไม่งั้นอายขายหน้าเด็ก ก็เด็กก็เด็กจริงๆนะคะ เด็ก2-3 ขวบนี่แหละค่ะ ก็เดินไปโรงเรียนไปค่ะ นี่คนก็กำลังเดินมาทำงานมั้งคะยังไม่ได้เดินถนนเส้นที่ติดป่านะคะ เหมือนเมื่อวานละค่ะ แล้วพอเดินเลี้ยวมาเข้าในซอยนี้นะคะ มองมาเห็นพระจันทร์คือก็สวยนะคะ เหมือนกับว่ามีเมฆหมอกปกคลุมลางๆนะคะ ออกแนวแบบเหมือนภาพวาดนะคะ คือถ้าดูอย่างนี้ก็ยังเห็นสวยใช่ไหมคะ มองด้วยตาเปล่าเหมือนเขาจะไม่สว่างกระจ่างมากนะคะ แต่ดูอย่างนี้สวยนะคะ มองของจริงคือโอ้ยังไงไม่รู้ค่ะ เจอรถตักหิมะค่ะเขาทำงานแล้วนะคะ ต้องทำงานแล้วล่ะค่ะเอื้องจะข้ามถนนตรงไหนดีเอ่ยเอาข้ามที่เดิมดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็มองวิวพระจันทร์ไปค่ะ มองพระจันทร์แล้วก็คิดถึงบ้านเรานะคะ บ้านเราพระจันทร์จะสวยกว่านี้หรือเปล่าคะ ก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งมองก็ยิ่งสวยนะ ยิ่งมองก็ยิ่งให้คิดถึงบ้าน คิดถึงคนที่อยู่ไกลหรือว่าคนที่จากเราไปแล้วนะคะ อย่างพ่อกับแม่หรือว่าคนที่เรายังไม่เคยเจอค่ะ แต่ว่านี่นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ระยิบระยับนู่นนะคะ หลังจากที่เขาละลายหมดแล้ว เขาก็จะมีบางส่วนที่เขาเล่นกับแสงไฟนี่แหละค่ะ เป็นเหมือนดาวเลยนะคะ ตามท้องถนนนู่นนะคะ วันนี้เรียนครึ่งวันนะคะ เมื่อเช้าครูส่ง message มาบอกในกลุ่มนะคะ ก็เลยเอ้าครึ่งวันก็ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มาเจอรถไฟแล้วล่ะค่ะรถเมล์ก็น่าจะคอยอีกนานเหมือนกันละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เริ่มจะมีหมอกแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฟังรายงานข่าวเขาก็บอกว่าตอนวันศุกร์ตอนบ่ายจะมีหมอกหนานะคะ ซึ่งมองใน ตาเปล่านี่ก็เห็นนะคะ แต่มองในกล้องอาจจะยังไม่ชัดมากนะคะ เดี๋ยวสักพักน่าจะเยอะแล้วล่ะค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาซื้อของที่ตลาดนะคะ อันดับแรกนะคะแอนก็จะพามาดูส้ม ส้ม ส้มนะคะ อ๋อ นี่ไงคะ น้องส้มโอนะคะ ก็ส้มเหมือนกันนะคะ เป็นส้มชนิดหนึ่ง แอนไปเอากระเทียมก่อนดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่ากระเทียมที่บ้านมันไม่มีหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะ เอากระเทียมก่อนนะคะ เห็นไหมคะมะเขือเทศสีเหลืองน่าอร่อยนะคะ สีแดงมีลูกผสมนะคะ ผสมอย่างละครึ่งค่ะ พริกหยวก อ๋อไม่ใช่ค่ะพริกฝรั่งไม่ใช่พริกหยวกค่ะ พูดผิดแล้วกระเทียมอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย พริก พริกอันนี้นี่ไงคะที่ไปทำงานตอน หน้าร้อนที่ผ่านมาพริกอย่างนี้เลยค่ะเผ็ดเผ็ดนะคะ อันนี้เหมือนพริกบ้านเราเลยนะคะ ใช่ค่ะ กิโลละแพงค่ะ วันนี้ที่ห้างนี้เขามีสินค้าเอเชียเข้ามาขายอีกแล้วนะคะ ที่แน่ๆคืออันนี้วุ้นเส้นค่ะ จะเหมือนที่เราไปซื้อที่ร้านเอเชียหรือเปล่าคะก็ไม่แน่นะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้ซอสพริกศรีราชาขวดใหญ่เลยนะคะ อย่างอร่อยค่ะ แต่ทำไมมันแพงแพงจังเลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ย ต้องเอามาขายค่ะเพราะว่าก็อร่อยดีนะคะว่าไป อันนี้เป็น อ๋อ น้ำมะขาม ค่ะ น้ำมะขามนะคะ นี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ที่ตรงซอสค่ะ อันนี้ซอสพริกศรีราชาของไทยแล้วนะคะ เขียนตัวหนังสือไทยนะคะ แล้วพอขวามือปุ๊บ น่าจะเป็นของเวียดนามนะคะ ซึ่งราคา เท่ากันกับของไทยเราเลยนะคะ แต่ของไทยเราน่าจะอร่อยกว่านะคะ ไปค่ะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่า อันนี้คืองานประจำนะคะ ที่ต้องมาตาม เด็กน้อยเข้าบ้านนะคะนี่เปิดให้ออกมาข้างนอกตอนที่กลับมาจากตลาดนะคะ ก็ไม่รีบจะเข้าบ้านนะคะ นี่คือไม่รู้จะคึกอะไรนักหนานะคะ6 โมงหรือว่าทุ่มนึงไม่ยอมอยากจะเข้าบ้านนี่ค่ะ นู่นนะคะ ออกมานอกบ้านไม่ไปเอาอะไรเข้าบ้านบ้างนะคะนี่ ฝุ่นเอยอะไรเอยเยอะแยะเลยไม่เข้าใจนางค่ะไปกลับบ้านแล้วแล้วแล้วกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านลูกกลับบ้านนู่นนะคะ เหมือนจะรู้เรื่องนะคะแต่ก็ไม่นะคะ ดีดค่ะดีด เหมียวกลับบ้านแล้ว อันนั้น นู่นนะคะ คิดว่าเราเล่นนะคะนี่เรามี อะไรต้องไปทำเยอะแยะเลย